เพื่อนผมพามาดูละมุดที่ผมเอามาพักเอาไว้นะเพื่อนนะ ที่ผมจะเตรียมปลูกละมุดเอ่อปลอดสารพิษเนาะเพื่อนไว้แบ่งปันเพื่อนๆในราคาที่ถูกๆเนาะตอนนี้มันก็เป็นระบบน้ำที่ผมทำไว้นะเพื่อนป่ะ เพื่อนเห็นน้ำมันหยดใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยผมก็วางพักไว้ถามว่าทำไมมันพักคือผมทำไม่ทันคือจริงๆอ่ะผมต้องเอาลงแล้วแต่ว่า เนื่องจากผมเคลียร์ดินไม่ทันมันเลยฤดูกาลเนื่องจากว่า เอ่อจะบอกงบการเงินไม่พอด้วยก็ได้หนึ่งสองก็คือ เอ่อ พอมันเลยพอมันเลยจุดที่จะทำอ่ะ หญ้าเยอะมันก็ขึ้นรกแล้วไงผมก็ทำไม่ทันพอผมทำไม่ทันปุ๊บอ่ะ ผมก็เลยต้องมาพักกับเขาไว้งี้ก่อนไงเพื่อรออีกเกือบเกือบฝนเลยนะ เนี่ยผมต้องรอมารอเอาไมคโครมาขุด เอ่อ เป็นคลองไส้ไก่ด้านบน ด้านบนรอบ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 สวนอย่างเงี้ย รอบรอบสวนนี่แปลงเฟสสองนะ นะแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงมา เออประมาณนั้นอะ ทีนี้ผมทำไม่ทันไงพอทำไม่ทันปุ๊บอะ มันก็เขาเรียกอะไรอะ มันก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างที่เห็นก็คือต้องมาพักไว้เงี้ย เนี่ยประมาณประมาณสามสิบต้นนะเพื่อนเนี่ยประมาณสามสิบต้น นะครับ มันเป็นละมุดเอ่อกระสวยมาเลกับสาลียักษ์นะเพื่อนนะ เพื่อนกดไลค์กดติดตามไว้ เอ่อ ผมปลูกได้แล้วก็อีกสองต้นอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนไปกดดูในคลิปอะผมจะ เอ่อ ลงประจำเลยว่าโอเคผมปลูกมาสองปีมันออกลูกแล้วไงพอมันสองปีมันออกลูกปุ๊บอะ ผมก็ มั่นใจว่าโอเคมันมันปลูกไม่ได้ยากแล้วก็ผมก็ทำได้อย่างเงี้ยเพราะเราเป็นเกษตรวันหยุดเนาะ นะครับ ยังทำงานไปด้วยเนาะแล้วก็ เตรียมเกษตรไปด้วยเผื่อเกษียณไปเรา ผมความรู้น้อยอะเนาะ เอ่อ ก็ไม่มีความรู้แบบ ก็พี่ๆเขาคนเก่งๆเขาเนาะผมก็ว่าผมมาเอาดีทาง อย่าบอกมาเอาดีเลยมาเอาแบบ มาเอาตัวรอดทางด้านเกษตรดีกว่ามันก็มีกิน มีกินน้อยอย่างน้อยผมไม่มีความรู้อะไรมากก็ผมก็ไม่อดไงฮะนะครับ ผมก็มาอยู่แบบเนี้ย ตอนสัก ห้าสิบห้าหกสิบตอนนี้ก็ห้าสี่นะปีมกราผมห้าสี่ละ ก็ คุยกับแฟนว่าอีกแปดปีจะเกษียณ ก็ผมก็จะหกสิบสองพอดีมั้งแต่คงไปไปเอามาแหละพอถึงใกล้ๆอีกสัก สี่ห้าปีก็อาจจะมาอยู่สวนเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะแต่ตอนนี้จะมาเฉพาะวันที่หยุดแค่นั้นเองนะ นะครับ จริงๆที่พูดก็คือจะชวนเพื่อนๆนะครับถ้าเกิด เขาเกิดมีมีความรู้น้อยอย่างผมอะแล้วเป็นพนักงานเงินเดือนอะไรเงี้ย เอ่อก็ ถ้ายิ่งอายุน้อยยิ่งค่อยๆมาทำไปก่อนทำแบบไม้ป่าเงี้ยเพื่อนเนี่ยเห็นป่ะไม้ป่าเนี่ยมันจะแบบมีใบลงมาใช่ไหมเพื่อนเนี่ยเนี่ยมันจะมีใบลงมาพอใบลงมามันสะสมอะดินมันสมบูรณ์เพื่อน ดินมันสมบูรณ์แล้วมาลงแมลงเวลามันบินเข้ามามันบินเข้ามาปุ๊บมันเจอพวกไม้ไม้ป่าพวกนี้ก่อนมันจะกินไม้ป่าก่อนนะเพื่อนมันจะกินใบไม้ป่าก่อนมันก็เลยกินกินไอ้พวกนี้ของเราน้อยเพื่อนดูดิผมเพาะถ้าเพื่อนตามคลิปนะผมอะ ถ่ายทุกครั้งเลยมันก็ลง มันก็กินอะเหมือนทุเรียนผมอะมันก็กินนะเนี่ยมันก็กินเพื่อนเห็นปะแต่มันกินน้อยลงเพราะมันมีไม้ป่าคอยกันไว้ช่วยในงานเนี่ยเห็นปะ เนี่ย พวกไม้ป่าต่างๆไม้ป่าทุกประเภทเลยเพื่อนเนี่ยเห็นปะมันกินเนี่ยขนาดเอ่อเดี๋ยวนะตะเคียนอ่ะใบมันยังกินเลยเพื่อนเป็นรูๆเลยเพื่อนอ่ะผมซูมให้ดูนะ เห็นปะเห็นปะมันกินเป็นรูเลยเพื่อนเห็นปะ มันกินตะเคียนก่อนนะถามละมุดอร่อยกว่าไหมผมว่าละมุดอร่อยกว่านะเนี่ยมันก็กินเหมือนกันละมุดแต่มันกินน้อยไงเพื่อนเห็นปะแต่ใบอื่นบางทีมันก็ไม่กินเห็นปะ คือคือเราปลูกอะให้ระบบนิเวศมันดีเพื่อนแล้วเราไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงไง เออเราปลอดสารพิษดีกว่าพี่เพื่อนแต่ผลผลิตมันไม่ได้เยอะหรอก พอมีกินพอมีแบ่งปันเพื่อนๆพอ นะผมเห็นเขาขายกันโลเก้าสิบอ่ะผมบอกเฮ้ยโลสามสิบบาทก็พอสำหรับผมนะ เออผมสามสิบบาทก็พอ หรือเต็มที่อะถึงวันนั้นมันอาจจะแพ้นู่นนี่นั่นก็สามโลร้อยก็พอแล้วผมว่าแค่นี้พอ คนเราจะไปเอาอะไรกันเยอะแยะบางคนโอ้โหทำกะรวยเลยคือที่ผมไม่ได้บูลลี่ใครนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไปว่าคนนู้นนี่คือผมเคยไปซื้อเขาแล้วเขาแบบ โหขายผมแพงมากเลยอะผมก็แบบกินไม่ไหวไง ผมก็เลยมาปลูกเองแล้วผมตั้งใจว่าเออ เราก็ไม่ค่อยมีนะเราก็แบ่งปันคนที่เขาไม่มีดีกว่า เนาะ เอออะไรประมาณนี้คนไหนรวยๆมาพูดไม่ดีกับผมผมก็ไม่ขายอะไรเงี้ยนะเออประมาณนั้นดีไหม <laughs> เราก็นิสัยไม่ดีเนาะชอบอย่างนี้ก็คือ เอาแหละใช้คำว่าแบ่งปันแล้วกันใครก็ได้ที่แบบ รักสุขภาพอ่ะผมก็ ก็ แบ่งปันขายให้นะครับ เนาะในราคาประมาณนี้แหละโลสามสิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นสาลี่นะเพื่อนมันลูกมันกลมแต่ถ้าเป็นกระสวยมาเลียลูกมันจะยาวเพื่อนดูเนี่ยเห็นปะ เนี่ยกระสวยมาเลียลูกมันจะยาวอย่างนี้ อ่ะจริงๆมันต้องเอาออกให้หมดนะ แต่เนี้ยผมเหลือไว้แบบไว้ดูให้มัน เนี่ยทั้งหมดผมเด็ดหมดเลยมีสองต้นเนี้ยผมเหลือไว้ดูครับเออ ไว้ดูหน่อยอะไรเงี้ย ไว้อวดเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยสำหรับคนขี้อวดอย่างผมนะ นะครับผมก็จากไป ด้วยคลิป นี้นะครับเพื่อนนะ คือถ้าเพื่อนปลูกไม่ทันอ่ะผมก็แนะนำเพื่อนเพื่อนทำแบบผมเนี่ยทำเป็นนี่มาแล้วก็ทำระบบน้ำมาให้มันแบบ วางๆเนี่ยมันได้เนี่ยประมาณสี่สิบต้นนะ เนี่ยความยาวประมาณสัก เนี่ยเพื่อนดูดิ มันยาวสักกี่เมตรอ่ะหนึ่งสองสองเมตรครึ่ง อันนู้นก็ เมตรครึ่งเนี่ย ก็ได้อยู่ประมาณเนี่ยซ้อนกันอย่างเงี้ยสองถุงเนี่ย ก็ได้อยู่ประมาณ สี่สิบต้นเลยนะเพื่อนเนี่ยสี่สิบต้นนะ เนี่ยซ้อนๆงั้นเห็นอย่างเงี้ยเหรอนะครับ โอเคไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ